ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ระบุนะคะว่าสถานการณ์การชุมนุมที่ยืดเยื้อทำยอดเปิดตัวโครงการใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลดลงถึงร้อยละสี่สิบค่ะ พร้อมกับได้แนะนำผู้ประกอบการชะลอการลงทุนออกไปก่อน ส่วนผู้ซื้อนั้นก็แนะนำให้ดูโครงการที่สร้างเสร็จแล้ว นายโสพลพรโชคชัย ประธานกรรมการบริหารศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย และทิศทางตลาดที่อยู่อาศัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า สถานการณ์การเมืองที่ยังคงวุ่นวาย ทำให้ยอดเปิดตัวโครงการใหม่ของตลาดอสังหาริมทรัพย์ปรับตัวลดลง โดยเมื่อเดือนธันวาคมพบว่ามียอดเปิดตัวโครงการใหม่เพียง สามสิบ โครงการเท่านั้น ยอดรวม หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละสิบแปด ของยอดรวมทั้งหมดเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนส่วนใหญ่ชะลอการใช้จ่ายและไม่กล้าซื้อบ้าน ส่งผลให้ภาพรวมเศรษฐกิจชะลอตัว ทั้งนี้หากสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองยืดเยื้อออกไปจนถึงกลางปี ก็จะส่งผลให้ยอดการเปิดตัวโครงการทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลดลงถึงร้อยละสี่สิบ จากยอดเปิดตัวโครงการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มียอดเปิดตัวถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โครงการเนื่องจากคนส่วนใหญ่จะถือเงินสดเอาไว้แทนการซื้อบ้าน เพื่อรอดูสถานการณ์ทางการเมือง
ทีนี้ในระยะยาวใช่ไหมครับในระยะยาว ผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองแต่ว่า ทุกคนก็คงจะมองคล้ายๆกันว่าน่าจะมีแนวโน้มที่จะ ยืดเยื้อออกไปใช่ไหมอย่างเดือนเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็คงไม่หมดสิ้นแล้วก็ถ้ามีอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไปถึงกลางปี ทีนี้ถ้าเกิดว่าการเปิดตัวโครงการน้อยลง ก็จะทำให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับมีการเปิดตัวน้อยกว่าปี ห้าห้า ถึงอาจจะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้เพราะว่าปี ห้าหก นี่มันมากกว่าปี ห้าห้า ตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นปี ห้าเจ็ด น่าจะน้อยกว่าปี ห้าหก และน้อยกว่าปี ห้าห้า ด้วยซ้ำไปเนี่ยครับเนื่องจากว่า คนอาจจะไม่ค่อยกล้าคิดที่จะซื้ออะไรมากนักเนี่ยครับอันนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงไป
นายโสพลยังแนะนำว่าผู้ประกอบการควรชะลอการลงทุนและเปิดตัวโครงการออกไปก่อน เพราะอาจจะทำให้ต้นทุนสูญเปล่าได้ ส่วนผู้ซื้อแนะนำให้ดูโครงการที่แน่นอนและสร้างเสร็จแล้ว เพื่อป้องกันความเสี่ยงในสถานการณ์เช่นนี้ พร้อมกับได้เสนอรัฐบาลว่าควรให้การสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์ โดยส่งเสริมให้มีการคุ้มครองเงินดาวให้แก่คู่สัญญา นายโสพลยังได้กล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านบาทขัดหลักการเศรษฐกิจพอเพียงว่าการที่โครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐบาลไม่เกิดผล ส่งผลกระทบต่อภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในส่วนของมูลค่าสินทรัพย์ อาทิราคาที่ดินขาดโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น หากมีโครงการรถไฟฟ้าวิ่งผ่านในพื้นที่นั้นๆ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องสูญเสียโอกาสเพิ่มราคาตามความเจริญของชุมชนหรือเมืองนั้นๆอีกด้วย